ผมครับ
กูยังไม่ได้ถามมึง จะมาทำอะไร อยากเป็นว่าทหารน่ะ
ถามผมยังอ่ะ
ถาม
มาสมัครทหาร
มาสมัครทหาร
นี่
ไหนหมายเกณฑ์เอามาดูดิ
นี่
ชื่ออะไรเราอ่ะ
อาทิตย์ครับ
ชื่ออะไรนะ
อาทิตย์
ชื่ออาทิตย์
นามสกุลบุญประกอบ
ชื่อดีหน้าตาดี
ใช่พ่อชื่อป๊อกครับ
ดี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  พ่ออะไรพ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อป๊อกครับ
พ่อชื่อป๊อก
ครับ
นี่ล้อชื่อพ่อ
อย่าไปล้อมัน
เป็นเพื่อนกันเนี่ย
พ่อผมไม่ถือ
เอาไม่ถือเหรอ
ล้อได้มึงล้อตามสบาย
ป๊อก ป๊อกตายแล้ว
อย่าเล่นตายกันมันไม่ดี ไอตัวนู้นน่ะชื่ออะไร
ผมชื่อวายุครับ
มาข้างหน้านี่มาข้างหน้านี่มาหน้า อะไรอะไรนะพูดดังๆไม่ได้ยิน
วายุครับวายุ วายุครับ
ชื่อวายุ
ใช่ครับ
ไหนหมายเกณฑ์
นี่ครับ
53 100 คูณ 100อะไรพวกมึง
เอ้ย
เฮ้ย
หน้ากลางสิ
อ๋อ
โหยเกือบถูกเลยนะถ้า63รวยเลย
ผมซื้อ15ครับ
ถูกไหม
อ่ะถูกสิก็บอกว่าซื้อ15
ไม่ใช่หมายเกณฑ์มึงเนี่ยถูกไหมชื่อมึงเนี่ย
ครับพี่ถูกไหมล่ะครับ
ชื่ออะไร
พี่สะกดเลย วายุ
วายุ
ภาษาอังกฤษ
จากคนไทย ชื่อวายุนะเฮ้ยไอ้วายุนี่ไอ้นี่
น้องพี่อัคนีครับ
เป็นน้องแม่ทัพนี่หว่า
น้องชายแท้ๆเลย
ไอ้นี่อยากเป็นทหารใช่ไหมเนี่ย
ก็มีหมายเกณฑ์กันเลยมาครับแต่ว่าอยากเป็นด้วย
อยากเป็นด้วยดีแล้วรับใช้ชาติวายุหน้าตาดีนะเราเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
หน้าตาน่าเป็นนักร้องนะเราเนี่ย
ครับสอนพระรามฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ผมหล่อไหม
เพลงยังไม่ปล่อยเลยเข้ากรมละ
ปล่อยวันที่2เนี่ยใช่ไหม
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้แล้วชื่อเพลงอะไรนะ
ศรพระรามเนี่ยพี่ฟังยัง
ศรพระราม
สักนิดหนึ่งสักฮุก
เปรียบตัวข้านี้
พอแล้วครับพอแล้ว
เสียเพลงเขาหน่อย
ไม่น่าขอเลย
อย่าอำจ่าดิจ่าเถอะ
เขามีหมายเกณฑ์และจ่าไปเพิ่มหมายโกยหน่อย
มันใช้หมายเกณฑ์หมายกอไม่มี
งด
อะไรไอ้ชุดเหลืองมานี่ดิ
ผมมีชื่อว่านายนาทีครับผม
นายนาที
ครับเป็นตัวแทนจากบ้านพ่อเฒ่าสนครับ
ทำไมรูปร่างมึงแปลกๆวะ
เอา
บวมเป็นจุดๆไอ้นี่
ไล่มันกลับไปเลยจ้า
เฮ้ยยุ่งอะไรวะนี่หน้าด้าน
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
รูปร่างก็ไม่ดียังหน้าด้านอีกวะ
ด่ามัน
ด่ามันครับ
มาจ้องหน้าจ่าดิชื่ออะไรนะ
นายนาทีครับ
นาที
ครับผม
หมายเกณฑ์ถูกต้อง
ครับ
แล้วผู้หญิงนี่เป็นใครอ่ะ
ผมลืมบอกจ่าไปเลยคนนี้นะเมียผมครับ
เฮ้ย
ผมเอาเมียมาด้วยเป็นทหารได้ไหมครับ
ไม่ได้นะตามกฎเนี่ยเข้าเอาเมียมาไม่ได้ไม่งั้นเป็นไม่ได้เป็นกฎเขา
เอาเมียมาเป็นทหารไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้แต่ว่าเมีย
ก็ไล่กลับไปเลยจ้า
เฮ้ยยุ่งอะไรวะแต่เมียผมทำกับข้าวเป็นนะคะทำกับข้าวอร่อยด้วยครับจ่า
พูดอย่างนี้
ถือว่ารับไว้แล้วกันไปเป็นแม่ครัวแล้วกันนะ
เอ้า
ขอบคุณ
ได้แล้วจ้า
ค่ะ
ได้สงสารมัน
อย่
มาอยู่สองคนผัวเมีย
อยู่กับฉันนะ
าครับ
แต่ปกติเนี่ยกฎเลยนะห้ามเอาเมียมาไม่ได้
โอ้จะได้กลับบ้าน
กลับไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้จ่าบอกว่าไง
อ้าวก็กฎของทหารเนี่ยห้ามเอาเมียมา
อ๋อครับผมจะได้กลับบ้านครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเอาเมียมาครับ
ไหนคนไหนชุดชมพูนี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ได้มามันอยู่บ้าน
เอามาอยู่บ้าน
ครับ
แล้วทำไม
ก็ผมเอามาไง
ตอนเที่ยงเปล่า
หลังจากส่งลูกไปโรงเรียนครับจ่า
อะไรวะเนี่ยหมายถึงอะไร
มึงเอาอะไรเนี่ย
จะเอามันมาลงลิเกแต่มันดื้อ
อ๋อ เมียมันดื้อ
ครับ
เอ้ยมานี่เลยมึงเนี่ยหมายเกณฑ์มีเปล่า
อะไรฮะ
สมัครไปเลย
ไอ้ชุดแดงตรงนั้นมานี่เลยมานี่เลย
นี่ครับ
มึงมากับกูเป็นเพื่อนกู
เพื่อนผมจะสมัครทหารเฮ้ย
มึงสมัคร
เอาไม่มีหมายเกณฑ์กับเขาเหรอ
ไปบอกเขาเลยว่าสมัครไป
จะสมัครใช่ไหม
จะใส่หน้าทำไมอ่ะเฮ้ย
มึงอยากเป็นใช่ไหมเนี่ย แล้วอะไรของมึงเนี่ย มาจกตูดจ่ายดิ
ก็ตูดจากกินกางเกงเข้าไปอะฮะ จะช่วย
ปล่อยมันเครื่องแบบจ่า
ผมไม่มีหมายเกณฑ์หรอก
เอายืนคู่กันเลยไอ้นุ่นมีหมายเกณฑ์เปล่า
ไม่มีครับ
แล้วมึงอ่ะไม่มีทั้งคู่เลยแต่มาแล้วไงก็ต้องเป็นทหาร
สมัครดิ
ไม่เอามีทางอื่นไหม
เอางี้อยากให้ตัวเลือก
อะไร
ให้จับใบดำใบแดง
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์
จับใบแดงนี่มึงเป็นทหารถ้าเกิดมึงจับใบดำได้มึงกลับบ้านเลย
รอด
รอด
เฮ้ย
นะ
จับเลย
เชียร์เลย
ล้วงเลย
สมัครจบแล้ว
ตื่นเต้นว่ะ
เป็นไรเรา
สมัครแล้วก็จบ
มึงสมัครไปเลย
เป็นไร
มึงมีพระรอดให้กูอมไหม
พันโลดไม่มีอ่ะมีแต่อย่างอื่นอมก่อนไหม
ล้วงดีๆล้วงดีๆ
เอาแล้วเอาแล้ว
เชียร์เลย
แดง
แดง
ล้วงใหม่มึงไปล้วงกิ๊บทำไมล่ะ
ไม่รอดอ่ะ ไอ้พวกที่กลัวๆเนี่ยได้เป็นหมดอะ
จับ
แดง
เอาเว้ย
ไปแล้ว
ทบ1 พัน 1โอ้โห
เรียบร้อย
พอคุณลุนชอบเป็นลมเลยเว้ย
เป็นไง
ไปขอมันหน่อย
สมัครให้ก็จบแล้ว
เฮ้ยดีแล้ว
แหม
ไม่เป็นไรพี่
ดีด้วยดีด้วย
จะ
เพื่อนเยอะแยะ
ลุ้นใบดำใบแดงแล้วก็
รับใช้ชาติ
มันอยากเป็นจัดนะเนี่ย
มีเชื่อกูดิ
เฮ้ยลูกผู้ชาย
สมัครเลย
สู้พี่
ทหารไม่เท่สบาย
มึงจะร้องไห้ทำไมเนี่ยเป็นไร
ก็ต้องจากเมีย เพิ่งได้กันมันมาดเลย
อย่างเงี้ยแหละเกณฑ์ทหารต้องไปรับใช้ชาติ
โอ้ยต่อเอ้ย
ใครนะ
ต่อ
เอาพ่อต้อเป็นเมียมึงเหรอเนี่ย
ได้กันริมคลอง
ไอเวน
ทำไงมีเคล็ดลับบ้างไหม
เคล็ดลับเหรอ
ครับผม
ไม่อยากเป็นจริงใช่ไหม
ไม่อยากครับ
กั้นหายใจสามอึดล้วงล้วงคนสามรอบจับ
คนสามรอบหลงล้วงคนสามรอบ
ล้วงล้วงคนสามรอบ
ได้ครับผม
จัดไปอ้าวกั้นใจนะ
มีแต่คนถาม
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้หนู
อะไรอ่ะ
มึงอะไรของมึงเนี่ย
ก็จ่าบอกให้ล้วงแล้วคนสามรอบ
กูให้ล้วงไหไม่ได้ล้วงหา
ไม่ใช่หายเหรอ
ไม่ใช่
ผมรู้ ผมเนี่ยเคยผ่านการเกณฑ์มาก่อน จ่าอย่าเถียงผม
กลิ่นเหมือนมะขามเปียก กินมะขามเปียกมาไหมเนี่ย
มันเข้าไปยังไงครับผม
ไม่รู้อ่ะรู้ดี
ครับจ่า
แล้วเฮ้ย แดงแดงไป
เออ
ผบ 1,001
ไม่รอดละ
ทั้งคู่เลยไปเลย
ไปดูใจเพื่อนดิ
เฮ้ยใครเขาประคองมึงเนี่ย
โอ้โห
แย่เลย
ไม่ไง
มานี่เดี๋ยวเพื่อน
อะไร
ไม่อยากเป็นอ่ะ
กูก็ไม่อยากเป็น
ยัดตังค์ดิ
ยัดดัง
มึงมีตังค์เต็มมาเปล่ายัดเลย
จ้า อะไรเนี่ย
อ้าว เป็นไง
จ่าครับ
ทำไม
ขอจับอีกรอบหนึ่ง
มึงจะมาจับใหม่ได้ไงจับไปแล้วไอ้นี่
อยากได้ใบดำ
อยากได้ใบดำ
ครับ
แล้วคนอื่นเขาก็เห็นไปแล้วว่ามึงจับไปแล้วมึงมาจับยังไงอีกอะไม่ได้
ยังไงอ่ะ จับใหม่ว่าเลย
ให้ 5,000
อะไรนะ
5,000
มึงน่าเกลียดมึงจะมาติดสินบนเจ้าหน้าที่ได้ไม่ได้
10,000
ไม่เอา
50,000
150,000เรื่องจบ
โอเคตกลง30,000
150,000
เอายังไงอ่ะแล้วจับไปแล้วจับใหม่อ่ะ
จับมาจับมาจับมา
เอามีจับใหม่ด้วย
เมื่อกี้ผิดอำเภอ
ใบแดง ใบแดง
ยังไงก็แดง
ผบ 1,001
ไม่รอดไม่รอด
นี่เสียตังค์ฟรีได้เป็นทหารนี่
เปล่าประโยชน์อ่ะ
ลง
โอ้
ไป
ย จ้า
เอา
อะไร
เบาๆขอซื้อทั้งไหเลยได้ไหม
มึงจะมาซื้อทั้งไหเลยเหรอ
เบาๆดิ
เมื่อกี้เพื่อนมึงใบเดียว150,000แล้วนะ
อุ้ยก็ช่วยน้องหน่อยน้องไม่อยากเป็น
โอ้ทำไมก็เหลืออีกหลายใบนะ
เอาทั้งไหเลยช่วยหน่อย
ทั้งไหเลย
ลดหน่อย
เอา 3,000 นะ
3,000 ตายขาดทุนนะเนี่ย
เอาไปทั้งไหเลย
เอาทั้งไหเลยนะ
เอาไป
ไอ้ดุนจับ แดง
เฮ้ย
แดง
ก็ทำไมหลายใบยัง
แดง แดง แดงทั้งไหเลยไอ้เหี้ย
อะไรของมึงอ่ะ
มันแดงหมดเลยอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
มึงโกงกู
ใครโกงมึง
มึงเนี่ย
กูโกงมึงเรื่องอะไร
เอาเงินใบแดงกูอ่ะ
แล้วกูบอกเหรอว่ากูใส่ใบดำลงไปอ่ะ เดี๋ยวกูสิ มึงเป็นทหารมึงไม่ต้องพูดมาก
เก็บเสือกิ๊บเสืออะไร
อ้าว
จ้า
เรียบร้อยแล้ว
เก็บอะไรเนี่ย
กิ๊บ
อีกิ๊บ
เก็บไปให้พ่อมึงเหรอ กิ๊บครับจ่า
เอาเก็บไปเรียบร้อยเอาทหารเกณฑ์ทั้งหมดจัดแถวหน้ากระดานเลขหนึ่งปฏิบัติ
ทำใจเลยทำใจไว้
เยอะแล้วเข้า จ่าจะฝึกแล้วแล้ว
จะฝึกได้ว่าจ่ายังใส่อีแตกอยู่เลย
เฮ้ย นี่มายืนอะไรตรงนี้เนี่ย
มึงมายืนอะไรตรงนี้
ไม่ยืนตรงนู้นเล่าไปตรงอื่นไม่ได้ไงวะ
มาอยู่ข้างหน้าได้ไง
แต่ที่ยืนตรงนี้ทำไมอ่ะ
มึงอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ อยู่กองร้อยเดียวกันมันต้องรักกันดิวะ เก่งกันจังกูจะฝึกให้หนักเลย หาทั้งหมด นับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
เฮ้ย อะไรของพวกมึงเนี่ย
ครับจ่า
มึงเป็นทหารมึงมานับ
1 2 3
มันจะเข้มแข็งได้ไงเป็นทหารมันต้องหนักแน่นให้มันเข้มแข็งรู้ไหม1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
นับ
1 2 3 4 1 2 3 4 1ครับ
มึงตลกกับกูมากเหรอฮะ
เปล่า
มึงแบ่งเพื่อนนับด้วยดิ มึงนับคนเดียวแล้วคนอื่นนับอะไร อย่าคิดว่ากูไม่กล้าต่อยยิงนะ แม่งเห็นแล้วมันเขี้ยว
โทษครับจ่า
หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สามสี่
หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สามสี่
ดีมากพลทหาร ไม้ตัวนี้จ่อที่ปากใครคนนั้นนับเข้าใจไหมครับ
เขาจะ
เข้าใจไหมครับ
ใจครับ
ครับเข้าใจนะทุกคน ครับ ครับ มึงเลขอะไรสี่ นับเลขตัวเองเข้าใจไหม
หนึ่ง
สอง
สาม สี่ สามสี่
ถือว่าไหวพริบดี
หนึ่ง
สอง
สาม สี่
อะไร
อย่าเว้นจังหวะนานดิ สี่
ห้า
อะไร
เลขอะไร ไอ้มึงด่าไงมึงด่าอะไร
โอ้มึงตีอย่างงี้จ้าสูงสูงดิ ตีสูง
มึงด่าจ่าขนาดนั้นเลยเหรอ
สาม
ลักษณะจะจุก
สามตีสูง
ไม่ได้เรื่อง พลทหาร ข้องใจอะไร
อิ่มอยู่
พลทหาร
ครับ
อยากจะถาม
ถามอะไรครับ
ศิลปินในทีมงานศรรามน้ำเพชรชื่นชอบใคร
ศรรามครับ
ชอบศรราม
ไอ้นั่นเขารู้จักคนเดียวเลยเลย
อะไรบ่นอะไร
เปล่าครับปรึกษาเพื่อนอยู่
ชื่นชอบใคร
พี่บิ๊กค่ะ
เฮ้ย
ครับ
พี่บิ๊กแล้วนะ
พี่บิ๊กครับ
พี่บิ๊กครับ
เขาเจ้าชู้ดีครับผม
แล้วนึกยังไงไปชอบศิลปินจังไรวะ
เฮ้ย
ศิลปินดังไกล
ชอบศรรามชอบพี่บิ๊กแล้วเราชอบใคร
พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
เฮ้ยไอ้วาวกังวาน
เฮ้ย อันนั้นพระเอกติดดาว
ไม่ใช่อันนี้พระเอกทองหล่อที่ชอบตกเป็นข่าว
ไม่รู้
ใช่ไหมเนี่ย อ๋อพระเอกน้องเอก เราอะชอบใคร
สุเทพเทือกสุบรรณครับ
กูถามว่าอยู่ในศรรามน้ำเพชร
น้องเบลอเนกลาภ
ชอบน้องเบล
ครับ
เราอะ
ลุงป๊อก
อันนี้ต้องสัมภาษณ์เลย ทำไมถึงชอบลุงป๊อก
เขาเจ้าชู้มากครับ
แล้วไป
แก่และตัณหากลับ
ว่าอะไรนะ
ฮะ
ว่าอะไร
บอกว่าไม่มีแม่ไว้คอยทำกับ
ทำกับข้าว อาจารย์จะถามอีก คนที่ไม่ชอบเลยนะ ในศิลปินทีมงานศรราม น้ำเพชรเอ่ยชื่อมา
ในศิลปินทีมงานเหรอ
ใช่ในนี้ในศรรามน้ำเพชร
ถามใหม่ได้ไหมครับ ทวนคำถามครับจ่า
เราไม่ชอบ
ศิลปินในทีมงาน
ใช่
ครับ
ไม่ชอบใคร
เบลอเนกลาภครับ
ไม่ชอบน้องเบล
ไอเบลอเนกลาภ
ไอเบลเลยไอเบลเราอะ
ไอเบลเด็กมากครับ
เสียงดังเสียงดังฟังชัดด้วย
ไอเบล เราอะ
ไอ้เบล
ไอเบล
ใช่
เกลียดกูกันหมด คิดว่ากูชอบพวกเขามันไม่ได้คนเกลียด
ไม่ชอบใคร
ไอ้เหี้ยเบลครับ
ทำไมถึงเกลียดตัวเองล่ะ
กลัวจะไม่มีคนคบ ตานเพื่อน
อาจจะดังไหมเนี่ยอำตัวเอง
ด่ากูอ่ะ
คนนู้นก็เกลียดคนนี้ก็เกลียด
เกลียดกูหมดเลย
เป็นกำลังใจให้
มีมึงคนเดียวที่เข้าใจกู
เกลียดใคร
ไอ้เบลครับ
ไอ้เหี้ย มึงไปพี่บงพี่บอยมันก็ได้
ไม่เกลียดก็เรื่องอะไรล่ะ
อ้าวจ๋าจะให้ร้องเพลง ทำไมตกใจอะไรกัน
ครับลืม
นับหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ร้องเพลงที่มีคำว่าหนึ่งเข้าใจไหมครับ
อ๋อ ได้ครับ
ร้องเฮ้ยมึงคุยอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ
หมาไม่เหมือนเดิมสักวัน
ร้อง
เธอคือหนึ่ง
โหเสียงหวานเจี๊ยบ
หนึ่งในดวงใจ ครับ
ผ่าน ร้อง เลขสอง
ครับ
ปฏิบัติ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
พอแล้ว เสียงดีใช้ได้
ครับ
สาม
สามมือ
เฮ้ย คนบ้าอะไรมีสามมือ
ว่าสากอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มาช่างทำตาปิบปิบ
เต้นด้วย เฮ้ย
น้องอายุ30
โอเคผ่าน
ครับผม
ทำไมเครียดอะไรล่ะ ถึงตาแล้วเลขสี่
เปรียบตัวข้านี้เหมือนสีพระราม
มันมีที่ไหนนะเลขสี่สอนพระรามมึง
พระรามมีคนเดียว
ก็ยังออกมาไม่เต็มเพลงเลยฟังไม่ชัด
ไอ้ดีเลขสี่
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก
อย่าสี่
หนี ความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี
จะมีไหมเนี่ย
โรงแรมชั้นสอง
สองไม่ใช่
เข้าจ ที่ห้องเบอร์ 4 หลับตานอนทอดทอนหรือดี
อ้าว
นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา
สุดยอด
พอคืนที่3 2 3
เฮ้ย มันเพลงเขา ไอ้นี่เลข 4มึงเลข 5
ต้องเปลี่ยนเป็นคนละเพลง
เอาคนละเพลง
อืม
ร้อง
ฮ่า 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 ฮ่า
ไหวไหมเราเนี่ย
หน้ามืดเลยนะครับ
เหมือนจะหน้ามืดจริงๆนะพ่อหนุ่ม
ครับ
นะหาพลทหาร
ห้าแล้วเหรอ
จ่าดูแล้ว พวกเองเนี่ยยังมีไหวพริบไม่เพียงพอ
อ้าว
เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะเรียกทหารรุ่นพี่ออกมาฝึกให้ดูเป็นตัวอย่างเข้าใจไหมครับ
ครับ เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ขอเชิญ พลเอกอนุพงษ์เชิญตะปะ
โอ้โหพลเอกเลยเหรอ
โอ้พลเอกแล้วว่ะมีพลเอกด้วย
ยศใหญ่ไม่เบาเลยเนี่ย
ปีนี้พิเศษมาก
คนเอกมาก
เออ
โอ้ ทหารทั้งหมดทำความเคารพ อ้าวจ้าอยู่นิ่งทำไมอ่ะ
อะไร ทำไม
ทำความเคารพดิ
ทำความเคารพใคร
แต่เนี่ยพลเอกอ่ะ
ทำไมล่ะ
เขาใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าที่ไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอเนี่ยพลทหารทั่วไปแหละแต่มันชื่อไอเอกเลยเรียกมันพลเอก
ไป มันจะไปเพื่อนตอนไหนแล้วพี่
อ๋อไอเอก
ไอเอกไอเอก
ไอเอก
ไอเอก
ไอเอกเอ้ย ไอเอกอีเอกเอก
ไอ
ยืมอินทนูไปซักผ้าหน่อยเจ๊
เฮ้ยอย่าแซวรุ่นพี่
ยศใหญ่มาก
พลเอกครับโอ้ครับ เต็มหน้าจ่าเลย เตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับเข้าใจครับ เป็นยาใจนะไอ้มันไอ้ ไม่จะไม่พูดอะไรไอ้ ปฏิบัติ
เฮ้ย
ยอด
เป็นไงพลทหารรุ่นพี่
เก่งมากเลยครับ
เก่งไหม
ขอดูอีกรอบได้ไหม อยากเห็น
อยากเห็นอีกรอบหนึ่ง
เป็นบุญตา
ได้เดี๋ยวนะพระเอกนะ ไปได้ไปได้
ไปนกฟลาเมงโก้
ปฏิบั
สั่งอะไร
เป็นไง มองไม่ทันขออีกรอบ
อีกเที่ยวอีกรอบหนึ่ง
อียืนคุย
ขออีกเที่ยวครับ
กำลังจำอยู่ครับ
ครับ
อีกเที่ยวนะ
ครับผม
ไหวไหมเนี่ยพระเอก ไหว เดี๋ยวนั่ง ไปได้ไงวะไอ้ นั่นด้วย
ไม่ละหมาดเนี่ยมันน่ะ
เขาสั่งเขาอยู่
เคยมีเมียแขก
เอาไปแล้วไอ้นั่นนะแก เมา
เอาแล้ว เอาแล้ว
ร้องเหมือนคนเวียงจันทร์เลย
อันนี้นะเอาไปเอานะไอ้ปฏิบัติ
ครับพี่เกด
ไหวไหมเนี่ย
หายมาสั้นจังสงสัยเหนื่อย จ่าครับ
เป็นไง อะไร
ชอบมากเลยครับดูเข้มแข็งดีแต่ถ้าจะเป็นการรังเกียจไหมครับถ้าจะให้จ่าทำให้ดูนะครับ
เออ อยากเห็นจ่าทำ
ใช่ครับ
ผู้บังคับบัญชาทำให้ผมดู
ตา